สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ RS03 นะครับ นกเพนกวินครับ นี่ Lot Request Selection นะล็อตญี่ปุ่นนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้ครับก็มีเพียงแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือโมเดลแล้วก็ฐานไม่มีเสานะครับ ในส่วนของตัวโมเดลครับนี่ครับจะเป็นแพนกวินแบกเป้นะเป้ก็ทำออกมาได้ดีเลยครับโอ้ตาปั๊มอยู่ตรงนี้เลย นี่ฮะรายละเอียดเป้นะครับน่ารักดี แล้วก็ตัวนี้ เราเจอเขาได้เมื่อเดินทางกับ คุซันนะครับผมนี่ฮะ เข้ามาคู่กัน น่ารักดีครับ ส่วนฐานนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ชึบ อ่ะเรียบร้อย เนื่องจากตัวนี้ไม่มีเสาครับ เราก็มาประกอบกันได้เลย ดันเข้าไปเรียบร้อยครับ ไปเลยครับ ไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ